มาทำเวลา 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 นำเสนอข่าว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  มาเถอะชักมา มาเถอะชักมา มาในของข่าว มาในของข่าว
กับไว นิว
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกับผมอับดุลอาซีซ อับดุลสลามในข่าวต้นชั่วโมงครับ ตำรวจอียิปต์ยิงแก๊สน้ำตาเข้าใส่นักศึกษาที่มหาวิทยาลัยอัล-อัซฮัร ชานกรุงไคโร ที่ประท้วงต่อต้านกองทัพ เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอียิปต์ได้ยิงแก๊สน้ำตาและกระสุนลูกปราย เพื่อสลายการชุมนุมของนักศึกษาหลายร้อยคนที่จัดการประท้วงต่อต้านกองทัพที่มหาวิทยาลัยอัล-อัซฮัรในกรุงไคโร โดยนักศึกษาได้ปิดกั้นถนนสายหลักที่เชื่อมต่อมหาวิทยาลัยและจัตุรัสอัลรอบีอะห์อัลอาดาวียะห์ และได้ขว้างปาก้อนหินเข้าใส่กองกำลังรักษาความมั่นคงที่อยู่ด้านนอกประตูมหาวิทยาลัย การปะทะการปะทะกันเริ่มขึ้นเมื่อนักศึกษาพยายามขยายการชุมนุมประท้วงออกนอกมหาวิทยาลัย ขณะที่กองกำลังรักษาความมั่นคงพยายามป้องกันกลุ่มนักศึกษาที่สนับสนุนนายมูฮัมหมัดมุรซี ประธานาธิบดีที่ถูกโค่นอำนาจไม่ให้เดินขบวนประท้วงไปยังแคมป์การ ไม่ให้เดินขบวนไปยังแคมป์ของกลุ่มผู้ประท้วงที่จัตุรัสรอบีอะห์อัลอาดาวียะห์ที่ถูกรื้อถอนไปเมื่อสองเดือนก่อน ทั้งนี้มหาวิทยาลัยอัล-อัซฮัรตั้งอยู่ชานกรุงไคโร พื้นที่เดียวกับมัสยิดรอบีอะห์อัลอาดาวียะห์ หนึ่งในสองสถานที่ประท้วงของกลุ่มผู้สนับสนุนมุรซี ซึ่งถูกซึ่งถูกกวาดล้างโดยกองกำลังรักษาความมั่นคง เมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งในครั้งนั้นผู้ประท้วงหลายร้อยคนเสียชีวิต และนำไปสู่เหตุความไม่สงบหลายวัน การประท้วงมีขึ้นท่ามกลางการโต้เถียงอย่างเผ็ดร้อน เกี่ยวกับกฎหมายฉบับใหม่ที่เข้มงวดขึ้น เพื่อเพื่อควบคุมผู้ประท้วง โดยผู้ฝ่าฝืนจะมีโทษปรับหนักและอาจถึงขั้นจำคุก พบกับข่าวไว้ข่าวไว้ได้ใหม่ในต้นชั่วโมงหน้า อินชาอัลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
มาเถอะชักมา มาเถอะชักมา มาในของข่าว มาในของข่าว